ตอนตั้งครั้งแรกเนี่ยก็จะมี ท้องฟ้าจำลองขึ้นมาก่อน
อันเดียวเลย
นะครับปีพ.ศ. 2507เนี่ยตั้งท้องฟ้าจำลองขึ้นมาแล้วก็มีห้องฉายดาวมีนิทรรศการทางด้านดาราศาสตร์
เราถึงเรียกกันว่าที่นี่ว่าท้องฟ้าจำลองมาแต่แรก
ครับผมจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้เป็นแหล่งหาความรู้ของนักเรียน
ครับ
พอปี 2507 ถ้าเราย้อนไปตอนนั้นอ่ะมันเริ่มวัยรุ่นเริ่มกำลังมีศูนย์การค้าเริ่มมีอะไรทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านการศึกษามองบอกเอ๊ะวัยรุ่นเดี๋ยวจะไปทางด้านนู้นเอาหาที่วัยรุ่นจะ มาเที่ยวก็แล้วกันก็เลยสร้างเป็นที่ลักษณะเป็นกึ่งซึ่งไม่ได้มาศึกษาโดยตรงมาแล้ว
บันเทิงปนสาระ
ให้รู้สึกแล้วมาแล้วมาสนุก
ครับ
แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยพอตึกนี้เริ่มขึ้นมาเขาบอกเอ๊ะเราให้บริการทางด้านวิชาการแค่ดาราศาสตร์นี่มันค่อนข้างจะ
แค่ไป
น้อยไป
ครับ
นะพื้นที่ก็ยังมีกว้างเขาก็เลยสร้างอาคารที่2ขึ้นมาเรียกอาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ก็คือนำสิ่งแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่เน้นทางด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรที่มีนำมาแสดงเลยเรามีบทปฏิบัติการหรือบทการเรียนรู้นะว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องหินเรื่องแร่
ครับ
เขาก็จะมีวิธีการให้เด็กๆมาใช้เวลา2 ชั่วโมงนะมาเรียนรู้พื้นฐานยังไงมีการทดลองมีการปฏิบัติสนุกสนุกซึ่งจะไม่เหมือนในโรงเรียนจะไม่เป็นแบบโรงเรียน
แสดงว่าก็เป็นถือว่าเป็นสวนสนุกแห่งแรกของประเทศไทยได้ไหมฮะ
เป็นสวนสนุกทางวิทยาศาสตร์ ต้องเติมคำว่าทางวิทยาศาสตร์ด้วยคือเราก็จะหาทางว่าทำยังไงให้
ครับ เข้าใจได้ง่าย
ไม่รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากวิทยาศาสตร์ที่มันคือสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยแหละ
ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เริ่มต้นจากจินตนาการ จอห์น ดิวี
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันครับว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งชาตินี้นะฮะนอกจากการดูดาวแล้วยังมีอะไรอีกตามมาเลยครับ
นั่นเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือ gimbal ครับเป็นการทดสอบเวลาเราจะไปในอวกาศนะครับเพราะว่าประสาทที่ใช้ในการทรงตัวคือ
ครับ
cochlea ในหูส่วนกลางน้ำใน cochlea เนี่ยมันจะโดนแรงดึงดูดของโลกดึงให้อยู่ข้างล่างแต่ถ้าเราไปอยู่ในอวกาศเนี่ยไอ้น้ำตรง
ใช่ ครับ
cochlea มันก็จะเคลื่อนที่อิสระในหูเราที่
ก็ลอยอยู่ ที่เราก็ส่งตัว
ก็คือเราอยู่เฉยๆแล้วก็มึนเลยครับคนที่อยู่ในอวกาศจะมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลา
ลองดู
ลองดู
อะไรนะ
ลองดู
เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวโจ๊กไก่พุ่ง
คุณจะรู้ได้ไงคุณต้องลอง เนี่ยเฮ้ยซันนี่
อ่ะดูไป
Are you ready?
เป็นไง
ผมจะไม่เล่นอะไรอย่างนี้แล้ว
เอาละครับเราจะเข้าสู่ยานอวกาศกันแล้ว
อ้าวไป
มันไม่เขียวมันเวียนหัว อยากเล่น ใช่เดี๋ยว
เอาเลย
เอาเลยอยากเล่นอยากเล่น
หนูมาเลยหนูมาเล่น
แต่น้องๆนี่อยากเล่นกันแบบไม่กลัวเลยนะ
ส่วนตรงนี้คือในส่วนของเครื่องอะไรครับ
คือกล้องตัวนี้อาจจะจับรังสีอินฟราเรดครับ
รังสีอินฟราเรดนี่คือรังสีความร้อนมาฮะ
รังสีความร้อนนะครับความร้อน
แสดงว่านี่เป็นกล้องแบบเดียวกับทหารเวลาเขาจะจับความเคลื่อนไหวของภายในบ้าน
ก็คือถ้าในทหารใช้ก็จะมีความละเอียดสูงกว่านี้
ชูมือขึ้น ทำไมไม่ต้อง365วันเป็น1ปี
ถ้าเรารู้จักดวงอาทิตย์รู้จักกลุ่มดาวเนี่ยนะดวงอาทิตย์มันจะย้ายผ่านกลุ่มดาวจากราศี ที่เราบอกเป็นกลุ่มดาว12ราศีเนี่ย
ครับ
นะแล้วดวงอาทิตย์มันก็จะกลับมาที่เดิมแล้วมันจะครบรอบ
ก็คือปีหนึ่ง
นะครบรอบก็คือ1ปีเนี่ยมันจะกินเวลาประมาณ365วันแต่ถ้าเราเกิดเราลงลึกไปอีกปีคริสต์ศักราช2008มี366วัน
เพราะว่ามันมีเดือนกุมภาพันธ์มี29วัน
ทำไมต้องมีอย่างนั้นด้วยจริงๆแล้วคนที่ก็ตามดูก็บอก1ปีมันไม่ได้365วันเป๊ะ มัน365วันกว่าๆนะกว่าๆไปเกือบ1ใน4วัน
อ๋อหมายความว่าพอมันรวมกันครบ4ปีมันจะได้1วันพอดี
ก็เพิ่ม
มันก็หนึ่งวันมันก็เพิ่มขึ้นมาสาเหตุที่เขาต้องเพิ่มขึ้นมานี้ก็เพื่ออะไรเพื่อจะรักษาให้ดวงอาทิตย์กลับมาปรากฏที่ตำแหน่งเดิมฟังดูเหมือนง่ายนะแต่กว่าที่เขาจะ
ใช่กว่าจะรู้เนี่ยกว่าจะมาคิด
เติมอย่างนี้ได้นี่ เขาใช้เวลาปรับปรุงปฏิทินเป็นพันปีนะครับ
แล้วทีนี้ทำไม1วันถึงต้องมี24ชั่วโมงล่ะครับ
ถ้าเราเอาวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยเราจะพบว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนไปเนี่ยเป็นรอบวงกลมหนึ่งวงกลมคือ360องศาชาวบาบิโลเนียนซึ่งเป็นผู้คิดระบบนี้เขาใช้เลขฐาน60เพราะฉะนั้นเขาใช้เลขฐาน60เนี่ยเขาถึงได้แบ่ง360องศาเป็น6ส่วนมันจะครบวงกลมพอดีพอครบวงกลมเขาก็เลยแบ่ง60องศาได้
6
30 30หาร2 ได้
ได้ 15
15 15หาร2
ได้
จุดกว่า
7 ครึ่งไม่ลงตัวแล้วมันไม่ต้องหารแล้วมันไม่
7.5
ก็เอาแค่
ลงตัวเอาแค่ 15พอ
ลงตัว
ที่อธิบายอย่างนี้ก็เพราะว่าเรามาสืบหาความคิดของเขาอีกที <laughs> ว่าเขาทำไมจะต้องแบ่งแบบนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะ ใช้วิธีนี้
ในฐานะของคนที่เป็นนักดาราศาสตร์ถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องของโหร บางคนที่เขาดูดวงตามเรื่องของดาวเนี่ย
ครับ ผมว่ามันเป็นสถิติ ส่วนคนที่สนใจทางเรื่องนี้ก็จะมองว่าเอ๊ะตอนนี้ดาวดวงนั้นอยู่ตรงนี้ดาวดวงนี้อยู่ตรงนี้ก็ไปดูคนโอ้คนนี้พอปลูกข้าว ข้าวมันงอกงามเหลือเกินคนนี้ปลูกต้นไม้ต้นไม้มันงามเลยนะเขาก็ไอ้คนนี้มีอะไรพิเศษเพราะไอ้ดาวดวงนี้มันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยสมมตินะเขาก็จะเลื่อยดาวดวงเขาจดไว้หมดนะเพราะฉะนั้นถ้าเก็บสถิติลักษณะอย่างนี้ในหลายๆเรื่องซึ่งแน่นอนในเรื่องพวกนี้มันคงไม่ได้ทำปี2ปีแล้วนะเขาก็คงเพราะว่าต้องเก็บกันเป็นร้อยปีเป็นพันปีเขาถึงได้ห่วง
ตอนนี้ครับผมจะขึ้นมาขี่จักรยานลอยฟ้านะฮะในการไต่เชือกข้ามไปอีกฟากหนึ่งใช้เชือกเส้นเดียวนะฮะ โอ้ หลักการทำงานของมันครับ คือน้ำหนักที่เป็นจุดศูนย์ถ่วงอยู่ข้างล่างมากที่สุด เมื่อน้ำหนักของข้างบนของผมเนี่ยอยู่เนี่ยมันไม่มีผลต่อจุดกึ่งกลางที่จะสามารถทำให้ล้มได้ เมื่อผมเอียงมาทางนี้ มันก็ไม่ตก ถ้ามันตกผมก็เสร็จ <laughs> ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าไอ้น้ำหนักข้างล่างนี่หนักเท่าไหร่ฮะ
อันนี้100กิโลครับ
100 กิโล
จะรับ support น้ำหนักคนได้200กิโลครับ ตามกฎของโมเมนต์นะครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่ผมอยากลงแล้วอ่ะ นี่คือเครื่องอะไรครับ
เรียกว่า rolling ball นะครับ เป็นของเล่นที่ต้องการให้เด็กได้ศึกษาเรื่องของกลไกต่างๆในระบบโรงงาน
เริ่มต้นได้แล้ว
ช่วงนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า 5 โครงการวิทยาศาสตร์ระดับโลกตอนนี้มีอะไรกันบ้าง
โอ้โหอันนี้น่าสนใจ
ใช่ในช่วงนี้เลย Top 5
และสำหรับ 5 โครงการทางวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในช่วง Top 5 นี้นะฮะ เรามาเริ่มต้นกันด้วย Large Hadron Collider ครับ มีชื่อย่อว่า LHC นะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องเร่งความเร็วอนุภาคของศูนย์วิจัยเซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์ครับ มีลักษณะเป็นท่อใต้ดินวนเป็นวงกลมยาวถึง 27 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ เป้าหมายของ LHC ก็คือใช้ทดลองเร่งความเร็วอนุภาคแล้วเอามาวิ่งชนกัน เพื่อที่จะใช้ตรวจสอบทฤษฎีทางฟิสิกส์อนุภาคว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่ครับ อย่างที่2นะครับก็คือสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า International Space Station ครับมีชื่อย่อว่า ISS ครับสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS เป็นโครงการร่วมมือของประเทศมหาอำนาจทางด้านอวกาศ 16 ประเทศด้วยกันครับซึ่งจะรับผิดชอบในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆในส่วนที่ตนเองถนัดนะฮะแล้วจึงนำชิ้นส่วนมาประกอบกันจนเป็นสถานีอวกาศที่สมบูรณ์ที่สุดซึ่งสถานีอวกาศแห่งนี้คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช 2011 ครับผมและโครงการที่ 3 นะครับ